Shop around นะคะ shop around ก็คือเปรียบเทียบราคาของเวลาเราจะซื้ออะไรเราก็จะเปรียบเทียบว่า อันนี้อย่างนี้ราคาเท่านี้ อันนี้แบบนี้ราคาเท่านี้ อันนี้ใกล้เคียงกัน แบบใกล้เคียงกันแต่อันนี้ถูกกว่า อันนี้แพงกว่า แบบนี้เรียกว่า shop around นะคะ เช่น I go to shop around before I gonna buy a house. ฉันจะต้องไปดูรอบๆก่อนว่าบ้านแต่ละหลังเป็นยังไงก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเปรียบเทียบราคากันก่อน I plan to shop around before I buy a bags and shoes. ฉันจะต้องไปดูของก่อนดูรอบๆก่อนก่อนที่จะซื้อรองเท้ากับกระเป๋า I want to shop around the mall before I buy a new dress. ฉันต้องดูทั้งห้างก่อนก่อนที่จะซื้อชุดใหม่สักชุดหนึ่ง Shop around เปรียบเทียบราคาก่อนที่จะตัดสินใจ